สวัสดีทุกคนเราเจนนี่เองนะ วันนี้มันอยู่กับ 6 mod ที่จะทำให้ผู้ชายกรีดร้องกันได้นั่นเองนะเออจริงมันก็คือ mod ผีนั่นแหละ 6 อัน ถ้าลงทุก mod ที่เราบอกไปในตามนี้จะทำให้เกมตัวเกมน่ากลัวยิ่งขึ้นนะ ก่อนทุกคนจะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ครบ 500 ไลค์หน่อยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ไปรับชมคลิปกันได้เลย มาอยู่กับ mod แรกกันเลยก็คือ Fan Made Craft นะคะ mod ตัวนี้นะคะมาจาก The Mimic นั่นเองนะ มันอยู่เป็น map ใน Roblox map หนึ่งที่เกี่ยวกับผีนะคะ ผีส่วนใหญ่ก็เลยมาจากเจ้า The Mimic นั่นเองนะ อย่างตัวแรกที่เราปล่อยเธอออกมานะคะนั่นก็คือหญิงสาวใส่หมวกนั่นเองนะ ซึ่งเธอมีทำเสียงเพลงออกมาด้วย จริงๆ ถ้าใครรู้จักชื่อผีในเกมนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะ ว่าตัวไหนชื่ออะไรกันบ้างนะ เหมือนโดนแช่แข็งอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นเหมือนยมทูตนะซึ่งไอตัวที่ถือเคียวอยู่นี่มีเสียงหัวใจเต้นตลอดเลยนะคะ ผีบางตัวใน mod นี้จะมีเสียงเพลงของเฉพาะตัวของมันเองด้วยนะ ดูตัวที่ 4 กันเลยนะคะ ตัวที่ 4 จะเป็นผีแนวดีดกีตาร์เหรอ หรือมันเรียกว่าอะไร ใครรู้บ้างก็อย่าลืมพิมพ์ไปใต้คอมเมนต์นะ พี่ไม่มั่นใจเกี่ยวกับชื่อผีกับอุปกรณ์ที่มันใช้กันเลย ผีตัวที่ 5 แล้วนะคะ ผีตัวที่ 5 จะเป็นผีคลานนะ มันเหมือนผีตัวที่ 6 มากเลย แต่มันจะเป็นรูปแบบในทรงการคลานแทนนะ ผีตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นผีร้องไห้นะคะ ซึ่งมันจะมีเสียงเพลงของตัวมันโดยเฉพาะด้วยนะ เขาจะร้องไห้แล้วก็ปิดตาอยู่ตลอดนั่นเองนะ ก็ mod นี้ก็มีข้อดีอย่างนะก็คือฉาก jump scare นั่นเองนะ แล้วผีใน mod นี้สามารถ one shot เราได้ทุกตัวเลยนะคะ ถ้าเราโดนผีพวกนี้จับเราจะโดน jump scare นั่นเองนะ ก็อีกอย่างนะคะ ตอนเราวิ่งหนีไล่ล่าอะไรพวกนี้มันจะมีเสียงเพลงขึ้นมาด้วยนะ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะเหลือก็ไปดูฉาก jump scare ของแต่ละตัวกันได้เลยนะ ไปก็จะเป็นเสียงไล่ล่าในเกมนะคะ ว่าจะมีเสียงอะไรกันบ้างไปดูกันเลย mod ถัดไปนะคะนั่นก็คือ Slenderman The Hunt mod ตัวนี้นะคะก็ตามชื่อเลยนะ เป็น mod ที่จะเพิ่ม Slenderman เข้ามาสู่ตัวเกมคุณนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงตัว Slenderman นะคะ เห็นฉากหลังทุกอย่างหรือว่าฉากในแบบนี้ไหมคะ มันจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มีหมอกขึ้นมานะ เพื่อให้เข้ากับธีมบรรยากาศของ Slenderman นั่นเองนะมาเริ่มกันที่ตัว monster กันเลยนะคะ เราเล่น mod Slenderman จะไม่มีตัว Slenderman ได้ไงล่ะเจ้า Slenderman จะมีความสามารถพิเศษอยู่ประมาณ 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือสามารถทำให้เราตาบอดแบบนี้ได้นะกับมีความสามารถนี้คือมันจะ summon ตัวกรีดร้องแบบที่เราเสกออกมาแบบนี้นะคะ แต่พอตีมันทำมาเป็นเสียงเบโกเลมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็มันจะมีเปอร์เซ็นต์การเกิดของไก่ที่เป็น Enderman ด้วยนะคะ มันก็เหมือนแบบเป็นไก่ที่โดนเจ้า Slender Man สิงนั่นเองนะ ถ้าเราอยู่ในโหมด Survival นะคะ Slender Man จะดึงเราเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเราจะว่าว้าแบบนี้เลยนะ ถ้ามันขึ้นตัวอักษรแบบนี้ขึ้นมาแสดงว่ามันสุ่มอีเวนต์ขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะเป็นการเหมือนเราได้เจอกระดาษหนึ่งอันนะ แต่มันจะเป็นการเรียก Enderman ที่มีอยู่ใกล้เรามาหาเราให้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้กระดาษนี้เราก็ควรรีบหนีไปนะ แต่น่าเสียดายนะคะ mod นี้น่าจะทำให้ตัว Slender Man มี jump scare หน่อยนะ ใน mod นี้มันไม่มี jump scare ให้เลยโหสุดเศร้าเลยนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างทุกคน ถ้าชอบ mod Slender Man ก็อย่าลืมกดโหลดกันไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบ mod ไหนหรือกลัว mod ไหนก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์กันได้เลยล่ะ มาอยู่ mod ถัดไปนะคะ The Man from the Fog ตัวนี้คล้ายๆในคอมเลยนะคะ mod ตัวนี้นะคะจะเหมือน mod ใน PC เลยนะ จะเพิ่มเจ้า The Fog นี้เข้ามานะ เจ้า The Fog นี่มันเหมือนผีที่คอยไล่ล่าเราตลอดเวลานะคะ ถ้าเราเจอมันใน mod นี้นะคะ ก็จะเพิ่มเจ้า The Fog แบบนี้เข้ามาเลยนะไอ้เจ้า The Fog จะสุ่มเกิดในแต่ละจังหวะนะคะ ถ้ามีเสียงหัวใจอยู่ใกล้แสดงว่ามันเกิดแล้วนะ สิ่งที่สองที่จะเพิ่มมาใน mod นะคะก็คือหัวของมันนั่นเองนะ ถ้าเราฆ่ามันได้นะ แล้วก็มีจดหมายของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูตอนเอาชีวิตรอดถ้าเราโดนมันโจมตีจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเราอยู่ในโหมดชีวิตรอดแล้วมันมาโจมตีเราจะติดสถานะตาบอดนะคะ ซึ่งมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะ เราตกไปอย่างหนึ่งนะคะ มันยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะที่ mod นี้เพิ่มเข้ามาด้วย ก็คือเป็นหนังสือของมันนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ทรงมันคล้ายๆโต๊ะ craft เลยแต่เราไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะ มาสู่ item มาสุดท้ายนะคะนั่นก็คือไอ้กระดาษนี่นะ กระดาษนี้จะเป็นการเรียกมันออกมานะคะ แต่จะสายฟ้าจะผ่ามันด้วยนะ ไม่รู้มันคือการเรียกหรือว่าอะไร แต่มันจะเป็นการเอามันออกมา แต่มันจะโดนฟ้าผ่าจนตายเลยนะ ถ้าชอบ mod Man of the Fog ก็อย่าลืมโหลดไปด้วยนะคะ ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ดูนะว่าชอบมันไหม มาอยู่กับ mod ถัดไปนะคะนั่นก็คือ Zombie Cow นะ mod นี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ มันก็แค่เพิ่มวัวที่เป็นซอมบี้เข้ามานั่นเองนะ ก็แค่นั้นแหละ เพิ่มวัวที่เป็นซอมบี้แบบนี้เข้ามานะเจ้าวัวซอมบี้นี่ไม่มีอะไรแตกต่างจากซอมบี้นะคะโดนแดดไม่ได้โจมตีผู้เล่นเหมือนปกติเลยนะ ซึ่งมัน drop อะไรก็ drop เป็นเนื้อซอมบี้เหมือนกัน ไม่ได้ drop อะไรแตกต่างจากเจ้าซอมบี้ปกติเลย แค่เพิ่มเจ้าตัววัวซอมบี้เข้ามาเพื่อ mod อื่นจะได้ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าลงครบ5 mod ใน Minecraft ของคุณก็น่าจะน่ากลัวขึ้นแน่นอน 100%เลยนะ มาอยู่กับอีก mod นะคะนั่นก็คือ Man of the Fog Mod Pack นั่นเองนะ mod ตัวนี้นะคะ มีข้อดีก็คือ mod มันจะรวมเหล่าพวกผีปีศาจของ Man of the Fog ไว้เต็มไปหมดเลยนะ ถ้าเป็น Man of the Fog ตัวที่แล้วก็จะเป็นหน้าตาอีกแบบนะคะ ส่วน Man of the Fog ตัวนี้ก็จะหน้าตาอีกแบบนะคะ แถมมันยังเพิ่มเหล่าพวกสตีฟหรือว่าสตีฟที่โดนทำร้ายมาเรียบร้อยด้วยนะคะและยังจะมีHerobrine ด้วยนะ ไอ้เจ้า Man of the Fog ของ mod นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ตัวแรกที่คุณเห็นเลยก็คือตัวสีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังจะมีเหล่าสตีฟที่จะเกิดในโลกทั่วไปด้วยนะ ซึ่งสตีฟพวกนี้จะโดน Man of the Fog หรือว่าพวก Herobrine ทำร้ายด้วยนะคะไอ้อย่างที่คุณเห็น Man of the Fog อีกตัวนึงก็คือ Man of the Fog สีน้ำตาลตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้มีjump scare ในบางทีด้วยก็ระวังกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Man of the Fog ตัวน้ำแข็งนั่นเองนะ แล้วก็จะมีปีศาจอีกตัวนะคะ เราไม่มั่นใจมันเรียกว่าอะไรเราขอเรียกว่า SCP 999 แล้วกันนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ SCP 99 นี่เนี่ยมันเป็นตัวสีดำที่จะลอยเข้ามาหาพวก player นะคะ เพื่อมาทำร้ายนะ ตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะไม่ทำอะไรซะอีกนะ แล้วก็อีกอย่างนะคะใน mod นี้จะเพิ่มเหล่าน้ำที่เป็นเหมือนเลือดออกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนหัวใจของคุณเป็นหัวใจสีดำนะ ซึ่งทำให้มันดูยากยิ่งขึ้นด้วยนะ มาอยู่กับ mod สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ Experiment X mod ตัวนี้นะคะจะเพิ่มเหล่าผู้ติดเชื้อเข้ามาในเกมนี้นะเอาจริงๆไม่ได้แค่ผู้ติดเชื้อนะคะยังจะมีเหล่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าปืนหรือว่าจะเป็นรถที่เราสามารถขี่ได้ หรือว่าจะเป็นแบบที่อยากจะ spawn ได้นะ แต่เรามารู้จักเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อก่อนดีกว่านะเรามาเริ่มสิ่งแรกกันเลยนะคะ ว่าสิ่งที่จะทำให้เหล่าพวกสัตว์หรือว่าพวกคนกลายพันธุ์ได้ก็จะเริ่มจากสิ่งนี้เลยนะ ทุกอย่างเริ่มขึ้นจากเจ้าพวกปรสิตพวกนี้นะคะ นี่เราอยากให้ทุกคนดูสัตว์กลายพันธุ์ใน mod นี้นะคะ มันมีเยอะมากเลยนะ มันน่าจะเป็นวิลเลเจอร์แพะหมูหรือแกะนะ หรือวัวอะไรพวกนี้สามารถกลายพันธุ์ได้หมดเลยนะคะหนอนพวกนี้นะคะ ถ้ามันได้ยึดร่างหรือเข้าไปที่พวกตัวหมูหรือสัตว์อื่นๆนะ มันจะเข้าสู่ระยะพักตัวแบบนี้นะคะ จะเป็นถุงฟองแดงๆแบบนี้นะ ถ้าเราไม่อยากให้มันกลายพันธุ์เราก็ต้องรีบยิงในเวลานี้นะคะ ซึ่งเจ้าพวกหมูถ้ากลายพันธุ์แล้วจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะ น่าสงสารน้องมากเลยนะ พวกน้องก็ยังดิ้นได้อยู่ แล้วแต่เจ้าพวกหนอนนี่ก็จะโผล่ออกมาจากตัวพวกน้องนะ แล้วมาดูถ้าเราตายเรามีโอกาสที่จะกลายเป็นแบบเหมือนซอมบี้สตีฟแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าโดนเจ้าพวกหนอนนั้นฆ่านะ แล้วก็ mod นี้นะคะยังจะเพิ่มเหล่าพวกอาหารหลากหลายเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอาวุธเพิ่มมาอีกสองอย่างนั่นคือนั่นปืน AK กับปืนไฟนั่นเองนะ เพิ่มเจ้าตัวรถขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งยังไม่รู้วิธีขับนะ ถ้าใครเล่น mod นี้แล้วรู้วิธีขับก็อย่าลืมพิมพ์ไปใต้คอมเมนต์กันด้วยล่ะ เรายังงงกับวิธีการขี่อยู่เลยทำได้แค่เปิดของในตัวรถเองนะและ mod นี้ดีอยู่อย่างนะคะ นั่นก็คือมันจะเพิ่มเหล่าพวกหมู่บ้านหรือว่าสถานที่ก่อสร้างเพิ่มเข้ามานะคะ แบบนี้เลยนะ แต่ความจริงมันก็มี NPC อยู่แหละแต่พี่เข้ามาเช็คก่อน และพวก NPC ก็กลายพันธุ์กันไปหมดแล้ว ให้ลง mod ตัวนี้ตัวเดียวเพื่อเอาไปผจญภัยพี่ก็คิดว่ามันน่าจะสนุกนะ นี่ก็จบกันแล้วนะคะใน 6 mod ที่จะทำให้ตัวเกมของคุณน่ากลัวยิ่งขึ้นนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า